วิธีลบการเข้ารหัสจากต้นทางถึงปลายทางใน messenger ด้วยโทรศัพท์มือถือ Android ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเปิดแอป messenger ขึ้นมาครับ แล้วกดที่ขีด 3 ขีดด้านบนซ้าย กดที่รูปฟันเฟืองทางด้านขวา ปัดสไลด์หน้าจอขึ้นข้างบน แล้วกดเลือกหัวข้อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย กดเลือกแชทที่เข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทาง กดเลือกการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัย กดเลือกลบและปิดใช้งานการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัย ป๊อปอัพจะเด้งขึ้นมาเตือนว่าหากคุณลบและปิดการใช้งานการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัย ข้อความที่เข้ารหัสจากต้นทางถึงปลายทางของคุณจะไม่ได้รับการสำรองข้อมูลจากระยะไกล คุณจะไม่สามารถกู้คืนข้อความเหล่านี้ได้หากคุณทำอุปกรณ์หาย ถ้าเพื่อนๆต้องการลบและปิดการใช้งานให้กดดำเนินการต่อครับ เสร็จแล้วกดปุ่มย้อนกลับออกมา ดูที่หัวข้อการเก็บข้อมูลที่ปลอดภัย จะเห็นคำว่าปิดอยู่ที่ด้านข้าง แสดงว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการลบและปิดการเข้ารหัสแบบต้นทางถึงปลายทางแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการนำเสนอคลิปแบบนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ให้กับช่อง ไอที ฟรีสไตล์ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ